โล1 2 3 4ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่ 27 เมษายน 2568 วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ วันนี้ทางวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ได้บวชแม่ชีเนาะอีก10 คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ตราบใด ยังมีบุตรมีธิดาเนาะ กุลบุตรกุลธิดา มาบวชมาศึกษา มาปฏิบัติ เนาะ นั่นแหละคือความ งอกงามเนาะ ของธรรมะของศาสนา ตราบใดถ้าจิตใจนี้ยังไม่ห่างออกจาก ศีล จากธรรม นะ โลกนี้ก็จะไม่ว่างจากศาสนา ไม่ว่างจากพระอริยเจ้า นะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธของเราเนาะ ต้องอาศัย พุทธบริษัทเนี่ยมีครบอยู่สี่ เรียกว่าพุทธบริษัทสี่ นะ ถึงจะไม่ครบเพราะมีภิกษุณีก็มีแม่ชีนี่แหละมาให้มันครบเรียกว่า ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนาะ เพราะฉะนั้นศาสนาเราเป็นศาสนาอันเลิศ นะเป็นศาสนาแห่งปัญญาพุทธศาสตร์ ไม่ใช่ไสยศาสตร์ เนาะ พุทธะแปลว่าตื่นไสยาแปลว่านอนนอนหลับเนาะ เพราะฉะนั้นตรงกันข้าม ศาสนาพุทธเราไม่ได้สอน ให้ความเชื่อไม่ได้สอน ให้ความงมงาย สอนให้ตื่นรู้ ให้รู้สึกตัวมีสติมีปัญญา เรียกว่าให้เข้าถึง ไตรสิกขาศีลสมาธิปัญญาเนาะ ศาสนาพุทธเป็นเรื่องของการศึกษา การปฏิบัติ ให้เข้าถึง เรียกว่ามรรค แล้วก็ถึงผล เพราะฉะนั้นนะ ศาสนาพุทธเราจึงเลิศ นะไม่ได้สอนให้เชื่ออย่างเดียวนะพระพุทธเจ้าใช้คำว่าเธอจงมาลองดูเถิดนี่ฮะ คือมาลงมือปฏิบัติดูเถิดเนาะ เพราะฉะนั้น ความตั้งอกตั้งใจเนาะ ความให้เข้าถึง เข้าถึงจิตใจเข้าถึงศีลสมาธิปัญญาเนาะนั่นแหละจะนำตนออกจากทุกข์พ้นทุกข์ได้ เนาะ เพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะก็ต้องพูดถึงเรื่องทุกข์และวิธีดับทุกข์เท่านั้น เนาะ อานาปานสตินี่เรียกว่าวิธีปฏิบัติเรียกว่าทางเดินทางปฏิบัติ โดยมีการกำหนดสติกำหนดลมเข้าลมออกลมหายใจเข้าหายใจออกเนาะ เรียกว่าอานาปานสติเนาะ เพราะฉะนั้น อานาปานสติเนี่ยเป็นกรรมฐานเป็นทางปฏิบัติเพื่อให้เขาถึงที่ให้ถึงหนทางดับทุกข์เนาะมีสติกำหนดรู้ลมเข้ารู้ลมออกเนาะ นี่เรียกว่า อานาปานสติ จะดูลมแบบไหนก็เรียกว่าอานาปานสติถ้ามีสติกำหนดรู้ลมสั้นลมยาวลมละเอียดลมไม่มี เรียกว่าอานาปานสติได้ทั้งนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราจงตั้งอกตั้งใจ ฝึกฝนวิชา ที่พระพุทธเจ้า มอบไว้ให้พวกเรามอบให้เป็นสมบัติของพวกเราเนาะ เพราะฉะนั้น ทุกข์เกิดด้วยวิธีนี้และก็ต้องดับด้วยวิธีนี้เท่านั้นเนาะ ทางสายอื่นไม่มีเนาะ ทางสายเอกคือศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น เนาะ <coughs> วันนี้เนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ก็ได้เพิ่มแม่ชีขึ้นมาเพิ่มพระขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ ก็เป็นสิ่งที่งดงามเนาะหลวงตายินดีเนาะยินดี หลวงตาพูดอยู่ตลอดว่าลงทุนแสนล้านเนาะ ได้พระอริยะเกิดขึ้นสู่โลกองค์หนึ่งก็ถือว่าเลิศเนาะถือว่าคุ้มค่าเกินคาดเกินราคาเนาะเพราะฉะนั้นการสร้างคนให้เป็นพระ นะไม่ได้สร้างวัตถุไม่ได้สร้างอย่างอื่น นี่ไม่ว่าหญิงชายเข้าไปถึงมรรคถึงผลถือว่าเลิศที่สุดที่ได้ลงมือที่ได้ทำสิ่งพวกนี้เนาะ หลวงตาหายเหนื่อยเนาะหายเหนื่อยเนาะไม่เหนื่อยแล้วเนาะถ้าเห็นทุกวันนี้ไม่รู้จะเอาอะไรอีกล้นเหลือล้นหัวจิตหัวใจเนาะเห็นพวกเราปฏิบัติให้มันถึงเนาะเพราะฉะนั้น หลวงตา ก็ถือว่าพอใจที่สุดเนาะไม่รู้จะปรารถนาอะไรอีกไม่อยากได้อะไรหรอกแค่พวกเรา ปฏิบัติให้ถึงมรรคถึงผลนี่ก็ถือว่า เป็น รางวัลอันเลิศให้กับ หลวงตาแล้วล่ะเนาะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราตั้งอกตั้งใจหมั่นศึกษาหมั่นปฏิบัติให้เขาถึงได้มากๆยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะก็ขอสาธุการไว้ทำเอาตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง กิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปาจันโดปรรัสโสยธามณีโชติระโสยธาอภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังภะลังสาธุ